นั่นแหละ การปฏิบัติธรรมทั้งเบิด หรือว่าการ ให้ทานทั้งเบิดคือกัน ไล่ไปในคำว่าบารมีสิบ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา ที่เฮามาร่วมลงตรงที่ภาวนาเป็นการปฏิบัติสูงสุด บุญอันใหญ่สูงสุด แล้วทำเหตุให้เกิดปัญญา คำว่าปัญญาเนี่ยรู้เห็น ในทุกข์สมุทัยนิโรธความดับทุกข์ของเจ้าของและ มรรคมีองค์แปดหนทางการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ของเจ้าของเอง นี่ร่วมยอดว่าในการฝึกหัดปฏิบัติทั้งเบิด ในการทานหรือบารมีสิบทั้งเบิดนี่ หรือการทำสมาธิทั้งเบิดนี่ เฮาทำเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อให้มันได้หยัง สรุปยอดว่า เฮาเฮ็ดเพื่อบ่ให้มันได้หยังเลย ในความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็น ทุกคนร่วมยอดตรงที่ว่า บ่อยากได้บ่อยากดีบ่อยากมีบ่อยากเป็น จุดสูงสุดของ คำสอนพระพุทธเจ้าคือว่าเราไม่ได้อะไรเลยนั่นเอง บ่ได้เอาหยังเลยบ่อยากเป็นหยังเลยครับว่า ถ้ายังมีความอยากได้ อยากดีอยากมีและอยากเป็นอยู่ คำว่าพระนิพพานก็บ่ต้องพูดถึง แต่ทุกคนมีความอยากโดยทั้งมรรคไว้สะก่อนก็จริงแต่ถิ่มทั้งเบิดเลย ที่ทุกคนมาปฏิบัตินี่ก็เพื่อว่าอยากไปนิพพานบ่อยากกลับมาเกิดอีกนั่นเอง ตั้งไว้แล้วแล้วก็ถิ่มทั้งเบิดในความอยากตัวเดียวนั้นอยากหยังอยากไปนิพพานอยากถึงนิพพานอยากเห็นนิพพาน บัดนี้เฮาถิ่มความอยากตัวนี้ออกคือมันลืมไปแล้ว เราฝึกปฏิบัติไปทั้งเบิด ฉะนั้นจึงบอกว่าที่เฮามาภาวนานี่ปฏิบัติ ธรรมโดยทั้งเบิดเป็นที่สุดแห่งทุกข์ก็คือ เฮาบ่ต้อง อยากได้หยังเลย แล้วก็บ่ต้องอยากเป็นหยังเลย เข้าใจว่า คำว่าอยากตัวเดียวเท่านั้นได้กัน แม้นเขาว่าอยากเป็นอรหันต์ก็ตาม เออที่เฮาได้ยินได้ฟังเพิ่นว่าอยากเป็นพระอรหันต์แหละจังปฏิบัติแต่ว่าในขณะปฏิบัติเพิ่นถิ่มเด้ความอยากเพิ่น เพิ่นถิ่ม มันจึงความสงบได้ว่าทำสมาธิของเพิ่นจังซี่ แม้กระทั่งความสงบเพิ่นก็บ่อยาก เพิ่นเฮ็ดปฏิบัติก็คือว่าพยายามเป็นผู้มีสติรู้ลมเข้าออก นะนั่น ความสงบมันก็เกิดขึ้นเองของมันโดยไม่ต้องอยาก เออแม้กระทั่งคำว่าปล่อยวางสิเฮาก็บ่จำเป็นต้องอยากปล่อยวาง แต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเถอะคำว่าปล่อยวางมันสิออกจาก จิตหรือ ในความรู้สึกของเฮาสิบ่มีความผูกพันกับสิ่งใดทั้งปวง นั่นแหละปล่อยวางไม่มีความรู้สึกใดๆกับสิ่งใดก็ตาม สัตว์สิ่งของบุคคลทรัพย์สมบัติ ความรู้สึกนั้นสิบ่มี บ่มีในความผูกพันอีก <coughs> ที่มันมีอยู่ก็แค่ว่า ใส่เพื่อบำรุงร่างกาย ที่มันยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ยิ่งผู้เพิ่นถึงจุดสูงสุดของเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่ได้สำคัญในจุดสูงสุด คือคำว่าปล่อยวางนั่นแหละจุดสูงสุดก็ดีผู้เพิ่นบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้ปล่อยวาง จากปล่อยวางมือจากบาปทั้งปวงปล่อยวางมือ จากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทั้งปวงจึงว่าอรหัต อรหันต์อรหัตตายะ เป็นผู้ปล่อยมือแล้วจากบาปทั้งปวง ที่นี่เพิ่นอยู่กับโลกเพื่อสงเคราะห์ซื่อๆบ่ได้อยู่เพื่อว่าอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังอีก <coughs> ถึงขั้น พระอรหันต์ก็บ่อยากเป็นได้บัดนี้ เออแม้นิพพานก็บ่อยากไปได้บัดนี้เออก็มันเป็นของมันจังซั่นแล้ว นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนมีจุดหมาย ให้ รู้เท่าทันในคำว่าอยาก แม้การเฮามาทำสมาธิคือกัน อยากสงบก็บ่จำเป็นต้องอยากสงบ แต่ว่าให้อยู่เป็นผู้มีสติ รู้ลมเข้าลมออก ผู้มีคำบริกรรมก็บริกรรมไป <coughs> มันสิสงบเอาเองโดยไม่ต้องอยากมันสิเผลอไปเองนี่ เวลามันเป็นมันก็เป็นของมันเอง นั่นเป็นจังซั่นเฮาสิบังคับให้มันเป็นมันบ่เป็นเด้ เออเฮาเป็นแค่ว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้น สงบก็สงบเผลอเป็นเองบ่ต้องอยาก แม่นบ่ล่ะทุกคนที่เคยสงบมานี่มีแต่เผลอไปทั้งนั้นแหละเนาะเปรียบเทียบเปรียบเปรยเอาว่ามีแต่เผลอไป พอแต่มันเผลอไปเราจะไปชินจะไปติดในอารมณ์นั้นได้บัดนี้เลยปรุงแต่งเข้าไปว่า อยากเป็นคือมื้อนั้นนะ มันเลยบ่เป็น แม่นบ่ยายคำใด อยากเป็นคือมื้อนั้นนะคือพาออกเร็วแท้ ห้านาทีนึงว่ะ นั่นแหละอยากรู้จักบ่ บ่จำเป็นต้องอยากแม้แต่ความสงบ นะสงบแบบสมาธิสงบแบบฌานก็ตาม บ่ต้องอยากหยังเลยทุกอย่างสิเป็นเองจากการมีสติ นึกถึงคำบริกรรมกับลมหายใจ สติคือการนึกถึงคำเว้าทางความคิดเท่านั้นแหละ เป็นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ความรู้สึกก็คือรู้สึกตัวอยู่ว่าลมเข้าลมออกนี่เอาความรู้สึกทางกายทั้งเบิดมาไว้นี่ไว้หูดัง ทุกอย่างมันอยู่หูดัง เออเงินทองก็อยู่หูดัง เข้าใจว่ายาคำใด เงินก็ไหลออกมาจากหูดัง ทองก็ไหลอยู่ในหูดัง เออ นั่นแหละเพิ่นถึงว่าเอาสติ เข้ามาอยู่กับลมนี่เองเดี๋ยวมันจะเป็นเองดอกอีหยังก็สร้าง จนถึงขั้นว่าเป็นมันเป็นสร้างแมงหน้าไปแล้ว นั่นแหละ บัดนี้เฮามานั่งนี่นั่งใคร่ครวญคิดแต่ว่ามันยามใดมันสิสงบยามใดมันสิสงบมันสิสงบได้จังใดแต่ของกลุ่มคิดอยู่เพราะฉะนั้น เออ นั่นแหละบ่มีสติอันนั้น บ่มีสติล่ะ มีแต่กิเลส แต่ความอยาก ฉะนั้นจงจับอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกคำบริกรรมพร้อม มันจึงมีเครื่องเกาะ ทางความคิดว่าแต่มันคิดอยู่หั่นแหละยามใดมึงสิสงบมา ยามใดมึงสิเห็นนั่นเห็นนี่คือเขา นั่นแหละ นาฏศิลป์ ยังอยากเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เออ ถ้าอยากเห็นอยู่มันบ่เห็นเด้แต่อยากเป็นมันก็บ่เป็นอีก ต้องบ่อยากหยังจักอย่าง มันสิเป็นหรือบ่เป็นมันสิเห็นหรือบ่เห็นกะสร้าง จักคำว่ากะสร้างบ่ช่างมัน ช่างมัน แต่เป็นผู้มีสตินะ รู้อยู่ สติรู้อยู่นั่นแหละเป็นหรือบ่เป็นกะสร้างเห็นหรือบ่เห็นกะสร้าง รู้อยู่คำว่ารู้อยู่คือรู้สึกตัวทั่วพร้อม สติคือความคิดคิดหยังคิดถึงสิ่งที่ดีๆอย่างเช่นคำว่าพุทโธ รู้สึกตัวตัวหยังตัวลมเข้าตัวลมออก รู้สึกอยู่ที่นี่แค่นั้นเอง มันเป็นเอาเองดักบัดมันสิเป็นมันเห็นเอาเองดักบัดมันสิเห็น มันเป็นหรือว่าเป็นกระสร้างมันเห็นหรือบ่เห็นกระสร้างบัดนี้ให้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันลมเข้าออก กับคำบริกรรมพุทโธคำเดียวนั่นแหละบ่ไปอิหยังมากละ เอาลักษณะนั้น เห็นเองเป็นเอง เห็นว่ายายเจียว ตอนจะเห็นมันบ่เห็นอย่างเด้เนาะ ตอนเสยอยู่เห็ดสึงหลึงอยู่นั่นน่ะเป็นเราเองบัดนี้เห็นเราเองเป็นเราเอง คือเฮาสวดมนต์นี่แล้วเฮาบ่นึกว่าอยากเห็นหยังเด้เฮาก็ตั้งใจจะสวดมนต์มันนั่งผ่านหางตาเฮาดอก เคยผ่านบ่ป๋า โอ้ย สิลายครับแต่อีนี่ มันนั่งผ่านหางตาเฮาดอกนา แวบไปจังซี่แวบไปจังซี่เริ่มต้นแรก มันสิเป็นลักษณะนั้น เออถ้ามันนั่งของมันเองแล้วมันบ่ผ่านหางตาแล้วมันเต็มตาคักๆนี่แล้ว ยันถ้ามันเต็มตาแล้วสิบ่ลุกแลนบ่ พวกอยากเห็นอยากเห็นนี่นะ โอ้ยมันสิเป็นบ้าแลนตำเสาที่ มันจะเอาไปปัวได้บาดนี่สิธัญญา เออ มันบ่มันบ่แม่นว่าแต่สิเห็นแต่เทวดาสวยงามเด้ มันเห็นไปเบิดตอนแรกว่าต้องเห็นของต่ำของหยาบซะก่อนจิตเฮายังหยาบเนาะ อย่าเพิ่งอยากเห็น ของเฮายังมันยังหยาบอยู่มันต้องเห็นของหยาบ หยาบคือผีคือเปรตนั่นเอง สัมภเวสีเปรตอสุรกาย คือเฮาเห็นสัตว์เดรัจฉานอยู่เดียวนี้แหละ เออแม่นบ่เห็นหยังกะสร้างนี่เอิ้นว่าหยาบ บัดนี้หยาบโดยโดยหยาบโดยความละเอียดของจิตเข้าไปอีกกับพวกเปรตพวกผี สัมภเวสีต่างๆเด้อบัดนี้ อสุรกายเป็นผู้มีกายอันน่าเกลียดชักบ่ ตาก็บ่มีข้างนึงห้อยลงมา เข็ดกระดูกแขวกากซากอยู่ มันสิไปไสถ้ามันบ่ลุกแลนเนาะ เอาแม่ เฝ้าอยากเล่งอยากเห็นหลายเจ้าของบ้านนิ่งพ่อเออลูกแลนตำเสานี่ก็ไปพุ่นแล้วปัวเลย เออปัวสีธัญญา มันสิหลอนได้บัดนี้ถ้าถึงขั้นนั้นเหรอหลอนโอ้ยมันมาแล้วมันมันมันสิขากูมันสิขากูหลุดแล้วไปทั้งสั้นล่ะ ทำจิตให้มันเข้มแข็ง สะก่อนให้มันกล้าเลยกลัวไปสะก่อน กล้าขึ้น ผ่านความกลัวไปได้แล้วเห็นเบิด ก็เฮ็ดคือบ่เห็นนี่แหละธรรมดาอยู่ อย่าเล่งอยากเห็น อันพวกหยาบๆมันมาหาก่อนมันหลาย คำว่าอสุรกายมีกายอันน่าเกลียดกายอันไม่น่าชม เออประเภท ถ้าถ้า ถ้าได้ตายเห็นแล้วกินก็ได้น้ำเด้สิบอกให้ ดังกระทิบหูดังทิพย์จากว่าก็ได้กินเหม็นเน่านั่นเอง เออตาทิพย์ก็เห็นร่างกายเปื่อยย่ำยางว่านั่นแหละ หูทิพย์ก็ได้ยินเสียงเสียงมันบ่ได้ม่วนจังเม็ดได้ มันกรีดมันหวีดมันร้อง เออจักสิเอิ้นว่าจังได๋ล่ะเสียงร้องเลียนแบบยากอยู่มันแผดเกินไป วีดวีดนั่นแหละ ต้องให้ยายแม่มด เรื่องสั้น พยายาม สรุปรวมทั้งเบิดคือในการปฏิบัติธรรมของเฮานี่รวมเบิดแล้วคือว่า บ่ต้องอยากได้บ่ต้องอยากดีบ่ต้องอยากมีบ่ต้องอยากเป็น บ่ต้องอยากได้ อิหยังทั้งสิ้นแหละ บ่อยากได้หยังบ่อยากได้ฮอดบุญพุ่นล่ะ บ่ต้องอยากมีดอกของวิเศษต่างๆที่มาถือไว้จังซี่นะ บ่ต้องไปอยากดีให้คนย่องดอก บ่ต้องไปอยากมีดอก ของต่างๆนั่นๆนี่ๆเนาะ มีตาทิพย์มีหูทิพย์มีการรู้วาระจิตของผู้อื่นปรจิตตวิชาจังซี่ เออมีอิทธิฤทธิ์จังซี่บ่ต้องอยากมีหยังดอกแล้วก็บ่ต้องอยากเป็น แม้กระทั่งพระอรหันต์เรียกว่าล่ะ บ่ต้องอยากเป็นแต่อยากเป็นแล้วมันยากยากเลย ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทั้งเบิด เพื่อความละเพื่อความปล่อยเพื่อความวาง ถึงที่สุดคือว่าอนุปาทาปรินิพพาน ดับความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทั้งเบิด ไม่ได้อะไรเลยคนละเข้าใจเนาะ นั่นแหละต้องต้อง ต้องทำจิตแบบนั้น ทำความคิดไปแบบนั้นซะก่อน เออในขณะที่ยังมีความคิด แบบนั้นไปซะก่อนนะ มันสิลึกนึกหาแต่สิ่งที่เฮ็ดให้เจ้าของสงบเย็นแบบ ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลนั่นแหละ ทุกคนนี่นี่ก็ต้องกลับไป ไหว้พระซะก่อน เออ อรหังสัมมาซะก่อนนึกถึงคุณของเพิ่นก่อน แล้วก็เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก่อนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีนอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นพระธรรมเท่านั้นพระสงฆ์เท่านั้น พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เรียบร้อยก็สมาทานศีล สมาทานศีล ผู้ใดบ่นอนกับผัว หายใจล่มไปใส่ล่ะ โอ้ไปนั่งคิดฮอดผัวแห้งเราไปนั่ง โทรโทรหากันหมู่บ้านบ่โทรโทรบ่จะตุยบ้าน หรือเจ้าไปลักเว้าอยู่หม่องไม้บ่ย่านไปเอามาเว้าบ่ เออ ห่มผ้าเนี่ยเด้อ มันหนาวเด้ มันว่า <laughs> เว้าหวานก็เป็นแบบนี้ <laughs> ปานนั้นว่าข้อยสิไปนิพพานก็บ่เอาเจ้าอีกดอกว่าซั่น สั่งกักหัวขลอ หัวตักบาบักหามเอ้ยมีเบิดเด้อนะเราด่า บัดห่างกันไปสองสามคืนฝนตกลมมันหนาว เป็นอะไร ว่าเด้ ว่าอ่อนอ่อนเด้ เออหนาวอยู่บ่ เออห่มผ้าบ่ล่ะ ข้อยย้านเจ้าบ่สบายว่าเด้ ถ้าเจ้าเป็นนั่นเจ้าสิเบิ่งอาจารย์ใดบ่ว่าเด้ ทางผัวมันขี้มูกเกตออกเกตออกเลย เฮ้ยกัน ห่มอยู่เพิ่นตอบกันแต่ว่าคนสิแจ้งเด้นั่นเห็นว่าล่ะว่า เป็นห่วงเด้เนาะ เฮ้ยประเด็นว่าเอากูสั่งคัก มีแค่หัวตั้งบาบอกหัวขลอข้อตั้งหางเอ้ยว่าเลย ด่าผัว จังซั่นล่ะ บัดสุดท้ายเราคิดฮอดผัว อันอันฟ้าวมาทำไมว่าบัดสุดท้ายว่า มาทำไมว่าซั่นแต่เก่าเราสิไปลวกไข่มาไว้ให้เด้ ไปใส่นอกบาดนี่วะคือบ่ลวกไข่ไว้กูรอวะ ไปล่ะฟ้าวเมื่อเมียบอก นั่นแหละ นั่นแหละเรื่องการอันความลึกๆมันมีอยู่ในหันแหละ เนาะอย่าทั้งหมด เจ้ายังอยากเป็น เกิดศาสนาไปเอากับผัวผู้เก่าอยู่บ่ นั่นแหละทุกคนเข้าใจดีแล้วแหละให้สมาทานศีลแบบใดแบบใดความคิดคิดแบบใด แล้วก็พวกที่ฟังอยู่ทั้งบ้านก็คือกัน กรรมฐานขี้คร้านให้ไปแห้งเราเฮ็ดเอา พวกนี้ก็มักคือกันนั่นแหละกรรมฐานขี้คร้านนั่นนะเนาะ โอ้ยมันง่ายถือใจกูคักกรรมฐานอันนี้กรรมฐานนอนเอานี่ บ่ผิดนอนสวดมนต์ก็บ่ผิดบ่มีบาปก็แล้วกัน ยืนเดินนั่งนอนได้ทั้งนั้น นอนไปสวดมนต์ไปมันหลับเอาเอง คราวเดียวเท่านั้นแหละบ่ยากดอก
นอนอยู่แล้วค่ะยามเว็นก็นอนร ย้านเขาเจ้าเป็น ย้านดีเจ้า
<laughs> เออว่าโลดว่าไปผู้ใดสินั่นจังเวลาเฮาคิดบ่ดีคิดผิดหรือคิดเรื่องของกิเลส ต่อหน้าพระเฮาก็ยังคิดได้คือบ่ย้านบาปเนาะ <laughs> ไปจังซั่นล่ะ หรือสิมาย้านบาปอีหยังตัวนั้น กิเลสเกิดขึ้นได้ตลอดตลอดเวลาธรรมก็ต้องเกิดได้ตลอดเวลามันจังทันกัน นะเข้าใจแล้วเอาไปพ่อเมื่อ เอออันคำว่าพ่อเมื่อนี่อันเขามักเนาะ เปิดเบิ่งเสียงหัวสับๆอยู่นั่นน่ะ